สวัสดีครับ เย็นๆหลังเลิกงาน มาเก็บดอกสะเดาทวายไปฝากเพื่อนบ้านแล้วก็ไปฝากเพื่อนๆที่ทำงานในวันพรุ่งนี้นะครับ นี่ครับกำลังออกดอกเลย ช่อใหญ่ๆนะ แบบนี้ยังไม่เก็บครับต้องรออีกประมาณสัก 3-4 วันค่อยเก็บครับ ด้านบนออกทั้งต้นเลยนะเริ่มมีบานแล้วครับออกเยอะมากๆครับ ใกล้ๆมือก็นี่เลยครับ โอ้โดดสักหน่อย นี่ครับ ช่อไม่ใหญ่แต่ก็รับรองว่าอร่อยอย่างแน่นอนครับ ช่อเล็กๆแบบเนี้ย รสชาติมันจะอร่อยเนาะเก็บกินเองแล้วก็เก็บไปฝากเพื่อนบ้านเพื่อนๆที่ทำงานเนี่ยอร่อยถูกใจเลยครับ เพราะช่อใหญ่ๆเนี่ยมันจะแข็งหน่อยครับ ด้านบนเต็มเลยครับเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนครับ อ๋อเดี๋ยวอย่าเพิ่งขึ้นข้างล่างก็มีอีกเยอะครับ นี่เก็บไปหลายรอบแล้วนะเนี่ยครับ โอ้ช่อนี้สวยๆเลยเอาไว้ก่อนดีกว่า ผมปีนด้านบนดีกว่าครับ มารอบที่แล้วเนี่ยออกช่อดอกไม่เท่าไหร่นะ รอบนี้ออกเต็มต้นเลยครับ ปีนปีนปีน ด้านบนเนี่ยช่อใหญ่มากๆเลยครับ เยอะจริงๆ เดี๋ยวให้ชมสักหน่อยครับ มองเห็นไหมเอ่ยเริ่มจะมืดละ นี่ครับ ช่อใหญ่ๆ เดี๋ยวจะมืดก่อน เลิกงานมาช่วงฤดูหนาวเนี่ย มันค่ำเร็วครับมันมืดเร็ว โอ้อยากให้เห็นช่อนี้จังเลย ไม่มีใบเลย เห็นน่ะเห็นน่ะดูสักหน่อย นี่แบบนี้ครับ ให้ดูครับนี่ครับแบบนี้ โอ้ช่อสวยงามมากๆเลยครับช่อนี้ไม่มีใบเลยครับเนี่ยครับ โอ้เยอะจริงๆ กินไม่หมดครับต้องแจกอย่างเดียวครับอย่างนี้ เปิดแป๊บเดียวเอง ไม่ได้เข้าสวนประมาณ1 สัปดาห์ สะเดาทวายก็ดอกเริ่มจะบานแล้วครับแสดงว่าเขาออกเยอะเมื่อสัก 4-5 วันที่ผ่านมานี่เองครับ โอ้สูงหน่อยนะครับ มีแต่ช่อใหญ่ๆ เดี๋ยวหมดดอกชุดนี้ผมก็จะตัดแต่งกิ่งครับ ให้เขาต้นเตี้ยกว่านี้ ช่วงนี้ต้นมันสูงมากครับ แต่ก็ช่อใหญ่ดีครับ ดูครับช่อใหญ่มากๆเลย ถ้าเก็บไม่ทันอีก 2-3 วันเนี่ยดอกบานหมดเลยครับ นี่ก็มีดอกที่เริ่มบานเหมือนกันนะครับนี่ดูช่อนี้ มาดูด้านบนนี่ครับ นี่ครับเริ่มบานแล้วครับ เมื่อ 4-5 วันเดินเข้าไปที่ตลาดครับ ประมาณสัก 4-5 ก้าน เขาขายเป็นสะเดาลวกนะไม่มีปลาดุกด้วย ก็ 4-5 ก้านเขามัดไว้เป็น1 กรัมเนี่ยเขาขายอยู่30 บาทครับ ช่วงที่สะเดาออกต้นฤดูเนี่ยราคาจะสูงมาก ผมก็เลยว่า เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งนะครับที่แนะนำว่า น่าสนใจน่าปลูกแล้วก็ได้ข่าวว่ามีการส่งนอกด้วยนะ คนจีนคนอเมริกา เขาชอบกินนะครับคนไทยอ่ะไปทำงานต่างประเทศมากโดยเฉพาะเกาหลีไต้หวันเนี่ยคนไทยบอกว่า มีโอกาสได้กินสะเดาเนี่ยโอ้โหถือว่ามีความสุขมากๆครับคิดถึงบ้านตัวเองเลย แต่ถ้าอยู่เมืองไทยเนี่ย มีเยอะแยะเลยเป็นเรื่องปกติเดี๋ยวผมจะเก็บลงไปเรื่อยๆแล้วก็ ไปดูด้านล่างกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเย็นนี้ จะได้เยอะขนาดไหนนะคงเก็บได้ไม่หมดทั้งต้นหรอกครับเพราะว่ามันเยอะจริงๆครับ เอาเก็บไปก่อนครับ มันจะมืดเลยรีบลงจากต้นนะครับ เก็บได้ไม่หมดหรอกครับ แต่ก็มากพอสมควร ช่อใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนี่ครับ เก็บลงมาก็ลิใบออกเนาะลิใบทิ้งไปครับ ช่อใหญ่ๆครับ ดอกที่บานแล้วก็มีนี่ครับ เดี๋ยวจะมองไม่เห็นก็เลยรีบลงมาก่อนส่วนด้านบนเนี่ยเอาไว้ก่อนอีกวันสองวันเนี่ยก็เก็บได้ครับ ยังมีเยอะเผื่อ เพื่อนๆที่อยากกินเนาะอีกวันสองวันเนี่ยมาเก็บเพิ่มเติมได้เลยส่วนเย็นวันนี้ผมก็จะเก็บเท่านี้ก่อนเนี่ยครับ เยอะมากเลย กินเองไม่หมดครับเดี๋ยวจะไปฝากเพื่อนบ้านแล้วก็ฝากเพื่อนๆพี่น้องที่ทำงานนะครับ เพื่อนๆพี่น้องที่ทำงานก็เตรียมปลาดุกไว้นะปลาดุกย่างยิ่งดีมากๆเลย กินปลาดุกย่างกับดอกสะเดาแล้วก็น้ำพริกอร่อยๆเนี่ยถือว่าสุดยอดเลยครับนี่ครับเยอะมากๆเลยช่อใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ ฝากติดตาม YouTube ช่องนายปอพอเพียงให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆครับ เย็นวันนี้จะมืดแล้วขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ